ไปไหนอ่ะ
สู้
ปวดเปียกอยู่ปวดปีนอยู่
ดูนะครับจุดหมายของเรา ตรงนี้
นู่นอยู่นู่น แกไปดูหมวกกันหน่อย ปีนด้วยนะตกกันนะ
หนักอะดิ <laughs>
เหมือนเหาะได้อ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวชนกัน <laughs>
ไปสิมึงเอามายังไงล่ะ
สวยจังเลยใครเนี่ย ปาร์ตี้
上を向いて歩こう。涙がこぼれないように涙する秋の日、一人ぼっちの夜、一人ぼっちの夜。はい、終わり。
เจอกันค่ะ ค่ะน้อง
ได้
เช้าวันใหม่ ปรากฏการณ์ธรรมชาติ เงาน้ำเทค อาหารกลางวันที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ท้ายสุด วัดถ้ำเสือ นมัสการพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปรางประธานพร ประดิษฐานณยอดเขาสูง
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุ คลาเอสภะคะวะโต
พ่อการ เงิน เงินไปใส่ถ้าเหลือใส่ตรงนั้นน่ะ
สาวกสังโฆ
มันเงินไปใส่ตรงนั้นอีกนะ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ชมถ้ำสาบเสือ
南来金却，西比摩诃般多萨美萨婆诃大多，苏婆诃是云，萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发帝多怛侄他，安波波卢须卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩。
จบทริปท่องเที่ยวกาญจนบุรี ขอบคุณครับ